มีทางเบี่ยงบาย
ประเดี๋ยว กู จะด่า
เดี๋ยวด่าเดี๋ยวตบเอาไง
มึงสัก500 คำ
ยิงบ้า จะด่าซ้ำกูจะมีความเสียหาย
กูอยากด่ามึง ทั้งวัน
อย่านะอย่าดันทุรัง กูจะขอ ตบ เล่หลัง กับมึงเป็นครั้ง สุดท้ายจะขอ ตบ ให้จบเรื่อง คืนเที่ยง ก็เปลือง น้ำลาย
เอาแล้วครับ มันโอ้โหยิ้มมันเลย เฮ้ย สูสีเลยครับ19 รองครับ
เออ เออ
มวยเราเริ่มเซเหมือนกันเว้ย
เขาแอคหรือเปล่า
ไม่ได้แอคหรอกอย่างเงี้ย
ดวงพร
โอ้โหหมัดเดียวเลยครับนี่ กุหลาบดำสดจอบเปียก
เขาเป็นสปอนเซอร์ไอ้แก ขยันเชียร์เหลือเกิน
เฮ้ยหมัดแล้วะน่ะ
หมัดสอยดาว
ได้อะไรมา
พัดลม
จะ
โถ ยีดวงพร จะมางัดข้อกับกู ฝันไปหรือเปล่า มาสิ แน่จริงมึงลุกขึ้นมาเลยอีดวงพร ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาตบกูเลยมึงตบกูกูตบมึงมึงตบกูกูตบมึงมันดีว่ะกูชอบ
ซาดิสซะด้วย
เฮ้ย เงียบไปแบบนี้ แสดงว่ามึงยอมแพ้กูแล้วใช่ไหม บอกแล้ว รนหาที่ตาย มึงก็อยู่เลยดวงพร มึงตายเลย โอ้โห
โอ้โห
ขาวโป๊ะเลย
นี่เห็นอะไรวะเนี่ย
โถ่ อีดวงพร นี่ มึงคิดว่าจะเอาขาขาวๆของมึงเนี่ยนะมาเอาชนะใจกูสิงเพชรหรือวะ ฝันไปเถอะมึง ปิดมันซะก็จบแล้ว คิดได้ยังไง
อยู่จะ
ปิดมันซะ บอกให้ปิดให้ปิดเนี่ย ทำไมไม่ปิดล่ะ
น่ะเขาปิดหรือเขาถกอ่ะ ปิดดิปิด
เลิกเลิก
เฮ้ยนี่ดูจังเลยวะ
อ๋อเลย
โอ้โห
โอ้โห
ขาวโบ๊ะเลย โอ้โหดวงพร
เออ
ใช้โลชั่นอะไรเนื้อยืดมากเลย
ถุงน่องถุงน่อง
น้องเขา
นี่ถุงน่องนี้ใส่มา2 ปีครึ่งแล้วนะ ไม่เปลี่ยนสักที
อย่างทนนะสิ
ขาดยิบ
วิธีนี้นะ ไม่ได้ผลหรอกเว้ย ปิดซะก็จบแล้ว
เฮ้ย โอ้โหเป็นไงเปิดเข้าเปิดออกเปิดว่า
แค่นี้ก็จบแล้ว เวลาตายก็มาถึงแล้ว อีดวงพร มึงอย่าอยู่เลย มึงตายซะเถอะ
เลือดสาดซะมั้ง
นี่
เฮ้ยดูดิ
ฉันเคยได้ยินพวกทหารเนี่ยเขาลือกันนะแม่ เขาบอกว่า เนื้อตัวผู้หญิงเนี่ย นิ่ม เหมือนกับปุยนุ่นเลย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่คงไม่จริงหรอกมั้ง ก็ขนาดผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันนั้นไม่เห็นจะนิ่มเลยเนี่ย
โอ้โห เออ
ทวง
ตรงไหน
เอาป๊อกป๊อกมานี่
แล้วจะไลฟ์สด
มันจะนิ่มจริงหรือเปล่า สงสัยเหลือเกิน ต้องพิสูจน์สักหน่อย
เป็นบางคน
ไม่มีใครอยู่แล้ว มีแค่สองคน ไม่มีใครเห็น
เฮ้ยดูที่นะ
จะทำอะไรก็ได้
ไม่เห็นจริงหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว ตรงไหนเลยเนี่ยที่มันนิ่มๆเนี่ย
เหงือกเหงือก
เหงือกบ้านมึงดิ
มึงได้ยินกูได้ไงเนี่ย
กูได้ยินแว่วๆตามเสียงลม พร โมตื่นสิ
ตรงนี้มั้งนิ่มๆเนี่ยตรงนี้มั้งเนี่ย
นั่นแหละถูกแล้ว
จับเลย
โอ้
เฮ้ย
อียิปต์ก็มา นี่เขาจะมาจกไก่หรือไง อะไรยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงตะกายอะไร
ชิบหายเก่งที่
โอ้เก่ง เอามึงเห็นกูด้วยเหรอเนี่ย ดวงพรโอ้ยบันไลไส้ มึงนี่ขยันจริงๆเลยวะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่จับสักที
ไป
ตะคริวแดกแล้ว
มา เฮ้ย โห
และเล็งให้เสียความรู้สึกจ้ะ
นิ่ม นี่เหมือนปุยนุ่นเลยแม่ โห จริงอย่างที่เขาลือไว้ไม่มีผิดเลย ผิวของผู้หญิงนั่นนิ่มเหมือนกับปุยนุ่น ผิดกับผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเลยเนี่ย แค่นี้เลยกูหายสงสัยเลยดวงพร ยังไงมันก็ต้องตาย
เฮ้ย
เวลาตายก็มาถึงแล้วดวงพร มึงตายซะเลย
เฮ้ย
วันนี้ตี 2ดวงพรก็ไม่ตาย ไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
สงสัยเก่ง
ขี้สงสัย
มันยังมีอีกนะมันยังมีอีก
เชื่อ
มีอีกแล้ว
อ๋อ เขาบอกว่าแก้มของผู้หญิงเนี่ย มีกลิ่นหอม แต่คงไม่จริงหรอกมั้ง ก็ดูสิขนาดผู้ชาย แก้มรักยิ้มอย่างฉันเนี่ยไม่เห็นจะมีกลิ่นหอมเลยเนี่ย
ฉันก็มีรักยิ้มนะ
ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นยันตาเลย
โอ้โหอันนั้นมันตีนกา
เดี๋ยวเจอตีนกูมึง ตีนพูดเยอะ
มันจะหอมยังไงนี่จมูกนี่อยู่ใกล้แก้มเนี่ย ยังไม่ได้กลิ่นหอมเลย
ไอ้มึงดูนั่นดิ
อะไร
กลิ่นมันข้าวต้มวัดนี้
เดี๋ยวต้องพิสูจน์ดูหน่อย ว่าจะหอมจริงหรือเปล่า ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น
ตาถั่วว่าไม่เห็น
จะหอมจริงหรือเปล่า
เฮ้ย ดูดิ นี่ตอบอะไรวะเนี่ยกูเห็นเต็มๆแล้วเนี่ย กูเห็นของเจ้าเต็ม
จะหอมจริงเหรอ
มัวแต่ลังเลเป็นกูในอาบน้ำไป3 รอบแล้ว ไม่น่าปล่อยจ้ะ ไว
ไม่ เฮ้ย นี่ถ้าเป็นกูหน่อยไม่ได้เลยนะทำไมเนี่ยพระเอกหล่อขนาดเนี้ยไม่ต้องมาตบให้เสียเวลาหรอกทำไมของกูนะโอ้โหล่วงฟูกไปอยู่ตะตุ่มน่ะ ใจอ่ะกระโปรง เขาหล่อขนาดเนี้ยกูยอมแล้ว
อ่ะ หอมก็หอม
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห
โอ้โห
ไม่เคยเลย ครั้งแรกของเรา
หนาวแน่เลย
โอ้โห
หอมจังเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิ
ตรงไหนตรงไหนดี
เอาเลย
เอาตรงไหน ตรงไหนตรงนี้ดีกว่า
โอ้โห ทำเหมือนหมาที่เคยกินขี้เลยว่ะ
เอาอีนี่ก็ช่างเปรียบ
ทำไมอ่ะ
หมาไม่เคยกินขี้มึงเปรียบพระเอกเป็นหมาเหรอ
ทำไมก็ดูเขาดมดิ
โอ้แต่พวกเราดีหน่อย
ทำไม
เป็นแค่หมัดหมา เกาะแน่นเลยนะพวกเราเนี่ย
ตอนหน้าตอนหลังเว้ย
แรกๆก็เซงนี่แหละ ต่อไปเนี่ยขาแข็งเองเชื่อผม
จริงเหรอกูเห็นมึงเดินเซอยู่เลย
โดนเมียตบครับ ตอกย้ำความรู้
หอมจริงๆ เป็นอย่างที่เขาลือไว้ไม่มีผิดเลยถ้าไม่พิสูจน์เนี่ย
มีลิเกอีกโรงเหรอครับ
ไม่มีไม่มี เมา
คณะนู้นนะ
เอาเลย ไม่รู้เลยเฮ้ยโห ระแวงอะดินึกว่าพรเทพยังไม่กลับ
มีสองคณะไงวะ
เทพมนรักมนรัก
ใครวะ
นี่แม่ได้ถ้าสมมุตินะ เห็นเขาบอกกันอีกว่า ผู้หญิงเนี่ย มอบความสุขให้กับผู้ชายได้ จะจริงหรือเปล่าถ้าสมมุติว่า ถ้าฉันเนี่ยจะอุ้มแม่ดวงพรเข้าไปในตำหนัก <laughs> ไอ้หมื่นบาทถ้วนก็ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไอ้ใครใครเขาก็ไม่เห็น มีแค่ฉันกับแม่ดวงพรรู้กันแค่สองคน ลองพิสูจน์ดู ดวงพร หลับหรือเปล่า
มันหลับจริงนะ ง่วง
นี่นะหรือ คือผู้หญิง สิ่งน่า รัก
ระวังนะพ่อเขาเป็นตำรวจ
ชิบหายพูดจังเดี๋ยวมึงก็โดนลูกระนาดหรอกมึง
เหตุพัก ลัคนา มีราศี
ระวังนะพ่อเขาเป็นลำตรวจ
ตำรวจ
เฝ้าพินิจ พิสดง แม่คน ดี
เหงา
ใจของพี่ผูกสมัคร รักนว นาง จะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาถูกเนื้อนวลน้อง ต้อง ภาวะ
เจ้าต้องมีเมียแน่วันนี้
ดวงพรจา พี่หลงไหล ใจ หวัง แล้วสวมสอด กอดน้อง ประคองนาง ใจพี่หวัง เคียงคู่ อยู่ประคอง แล้วอุ้มร่างนวลน้อง เข้าห้องใน ดวงใจ ไขว้เขว เสน่หา พี่ปากใจ รักเจ้า เท่าดวงตา ไม่ร้างลาเคียงคู่ อยู่เชยชม
ดวงบอล
และแล้วพระองค์สิงห์เพชร
ไม่ดวงบอล
ก็อุ้มร่างของดวงพร
ไอ้เบลที่ผ่านแล้วรางวัลนะไม่ได้ลิเกไง